หมายเลขหนึ่งเป็น หมายเลขสองเป็นผู้กอง หมายเลขสามเป็น
ทั้งสามใบนี้
สามใบนี้คุณของจริง ขอให้น้องทั้งสามคนโชคดีที่หนึ่งคนทั้งหมด ลุกไปครับลุกไปทั้งสามคน
เปิดพร้อมกันนะเราเปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันนะครับหมายเลขหนึ่งที่หมายเลขหนึ่ง
กำไว้ก่อนครับกำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
น้องกาฟิว
เปิด เปิด แล้วอันนั้นเป็นเลข หนึ่งเอาแล้ว สองแล้วก็ สาม
ที่หนึ่งอันดับที่หนึ่ง ทำงานการเกษตรอันดับที่สอง ทำงานน้องกาฟิวรอผู้ถึงสุดท้ายโอ้โหนะครับ มาไป
ชนะนัดแรกตกรอบเฉยเลยนะ น้องกาฟิวอ่ะ